เจ็บ ไอ้ ไม่เอาโอ้ยขอโทษไม่เอาแล้วเต้ พอแล้ว
จะเอามาป้ายเขาอีกไหม
ไม่ไปแล้ว ไม่เอาโอ้ยสองตัวนี้ก็ลุมจัง ไอ้ยไม่เอาแล้วเต้ง
ขอโทษก่อน
ขอโทษครับ
ที่รัก
ที่รัก
จะรักตัวเองคนเดียวตลอดไป
จะรักเต้งคนเดียวจะไม่ไป
ตลอดไปด้วย
ตลอดไป
ไม่นอกใจ
ไม่นอกใจ โอ้ โอ้ โอ้ยหนังติดไปด้วยมั้ยน่ะ
ดมเลย ไอ้ เดี๋ยว ไอ้ โอ้ โอ้ยเจ็บ อย่าพอแล้วโอ้โอ้ยเจ็บ อุ้ย